ทุกคนคะ ขวัญเอ๋ยของมาวันนี้มันคือ Hirono ค่ะ ไม่ได้มีความน่าตื่นเต้นอะไร แต่ว่าธีมในวันนี้คือ Hirono แบบเจ็บๆค่ะ หนีห่าวมา จะสื่อสารจะสื่อสารกับ
อีกแล้วอีกแล้ว
Pop Mart
อืมอีกแล้ว
คือไม่ใช่อะไรจะบอกว่าที่แบบเจ็บๆก็คือเราไม่แน่ใจว่าทุกคนเจอประสบการณ์เดียวกันหรือไม่ในช่วงที่ผ่านมาตุบตับมากเลยนะคะ ในช่วงประมาณเดือนตุลาคมพฤศจิกายนใครที่รอ Hirono อยู่ โดยเฉพาะกล่องนี้ Simper ยิ้มเจื่อนเลยแบบพอรู้ราคาแบบ
แต่ก็ได้มาอยู่นะ
เอางี้ถ้าใครเป็นแบบสายแข็ง Pop Mart ใครเป็นสายแข็ง Hirono ใครเป็นสายแข็งงาน toy ในประเทศต่างๆ สามารถคอมเมนต์ให้ความรู้ได้นะคะ ดิฉันอาจจะเจ็บน้อยลงค่ะคุณขา ก่อนหน้านี้มันก็จะมี Hirono ที่เป็นช้างในกล่องสุ่มของมันอยู่แล้วใช่ไหมแล้วมันก็ทำสีพิเศษออกมาเนี่ยแพ็กเกจมันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมี Hirono ที่มันไปรวมกับตัวอื่นๆของ Pop Mart อยู่ใน blind box เดียวกัน แต่ว่าตัว Hirono มันก็จะเป็นที่สนใจมากนะไม่ว่าจะเป็นที่ใส่หูกระต่ายนะคะหรือว่าที่เป็นเสื้อผ้าตัวตลกที่มีตุ๊กตากระต่าย หรือว่าที่ล่าสุดเป็นตัวครบรอบ สิบสาม ปีอะ Hirono อยู่ในเซตนั้นด้วยก็จะเป็นที่แบบเป็นไม้แขวนเสื้อ แต่ว่าไม่ได้เอามา เพราะว่ามี story กับสิ่งเหล่านี้พอสมควรละ คือจริงๆตัวเนี้ยตัวเนี้ยค่ะ Simper ตัวเนี้ยเราอะสั่งร้านขายเพื่อที่จะจองไว้ก่อน เนื่องจากมันเป็นของที่อยู่ในงาน toy พี ที เอส ชางไห่อะ สองพันยี่สิบสาม ก็คืองาน Pop Toy Show host โดย Pop Mart นะคะ อันนี้ไปอ่านมาทีหลัง เพราะว่าตอนแรกเวลาจองก็ไม่ได้สนใจอะไร ปรากฏว่าคือความเข้าใจเรานะ คือของที่ขายในงาน toy อะในแต่ละวาระอะของที่ขายในนั้นมันก็จะมีความพิเศษของมันใช่ไหมคะ อันนี้ก็นึกว่าเป็นอย่างนั้น สรุปพองานจบปุ๊บร้านที่เราสั่งก็ลองให้ไปด้วยกัน นางก็บอกว่าพี่ <laughs> สรุปมาขายในช็อปปกติของ Pop Mart ค่ะ มันต่างกันหลักหลายพันเลยนะ ราคาที่เราแบบฝากจองจากงาน
เพราะว่ามันจะเข้าไปในงาน คือบางคนเขาก็บินไป หรือบางคนก็คือรับจ้างหิ้วอะแหละ มันก็จะมีบวกบวกจากของที่ขายในงานใช่ไหมมาทำให้ราคามันสูงขึ้น แล้วมันกว่าจะมาถึงประเทศไทยด้วยใช่ไหมคะ
เพราะเราเข้าใจมาตลอดเลยนะคะว่าของที่ขายในงาน toy มันจะเป็นของแบบ limited บ้าง special บ้าง exclusive บ้างอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยวางในร้านปกติที่มันจะหาซื้อได้ประจำอยู่แล้ว ใช่เจ็บมาก ไม่ไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้นอะไม่ต้องมาพูดเลย
โอ้ การแสดงหรือไม่
เออ ทั้งหมดสมมติเขาเข้าใจทั้งหมดเขาแคร์หรือไม่
หรือไม่
แกะเป็นตัวแรกเลย Simper ก็คือไงยิ้มแห้งยิ้มเจื่อนก็คือตรงคอนเซปต์
นี่ยิ้มเหมือนน้องอ่ะเหมือนน้องหน้ากล่องอ่ะ
แต่อันนี้สเกลเขาจะเขาจะใหญ่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะแล้วก็บอกไว้ก่อนเลยใครที่ชอบ Hirono แล้วก็ท้อใจที่ราคา Hirono ดีดแรงมาก เราคือเพื่อนกันราคา springboard มาก เราเห็นอย่างเงี้ยเราก็รีบไงเราก็รีบสั่งหิ้วเลยเพราะเราเห็นว่ามันขายในงาน toy ใช่ไหมคะ คือไปแล้วหรืออยู่หน้าร้านที่สั่งจองคุณพ่อค้าก็คือแบบพี่ขวัญ ผมก็เจ็บ เราไม่มี Pop Mart ชิ้นใหญ่เลยนะคะเราไม่มีเลยแบบไอ้ที่แบบเขาจักรยานช้างตัวใหญ่อะไรเพราะว่ามันแรงมากหลายหมื่นมาก
เราจะบอกว่า Hirono อันนี้ใหญ่สุดละ
ใช่อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะคือขนาดไม่ได้แบบใหญ่มากนะแต่ว่าแล้วก็ราคามันไม่ได้ไม่ได้แรงมากด้วยนะคะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนจะบอกว่าอันนี้ Secret จำได้ไหมคะ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม แล้วจริงๆแล้วมีน้องตัวพิเศษที่มาอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้เป็น Secret หรอกแต่ว่ามากับกล่องพิเศษที่เป็นน้องชุดสีเหลืองแต่โอเคเรานับแค่ที่ได้ชื่อว่าเป็น Secret ก็แล้วกันนะคะก็คือได้มาแล้วจำได้ไหมตอนนั้นที่เปิดแล้วไม่ได้แล้วสั่งในรายการเลย ส่งแล้ว ได้มาละ
ไหนเปิดไฟเปิดไฟ
นี่ เขิน อีจื้อ
อุ้ย
อุ้ยน่ารักที่สุดเลยอ่ะ ส่วนนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งนะคะก็งาน Hirono นะคะ Inner Flow เหมือนกัน สิ่งที่ขายในช็อปก็คืออันนี้มันมาเป็นเซตสามตัวใช่ไหมคะก็จะมี listening มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะสุดท้ายแล้วในช็อปก็คือขายแยกตัว แต่ไม่หรอกสุดท้ายถ้าสมมติต่อให้เราไปซื้อกล่องแยกเราก็จะซื้อให้ครบแหละเพราะมันสาม action ใช่ไหมคะแต่ก็แบบอืมอยากให้เตือนผู้บริโภค
ผู้บริโภคก็คือต้องหาเงินไงเนาะเราก็อยากได้ราคาที่ดีที่สุดที่เราสามารถวางแผนได้อะไรเงี้ยค่ะ
เนี่ยก็คือเนี่ยอืมอาจูอาจีเนาะ อืมเนี่ยน้องก็น่ารักไงคะ นี่ค่ะก็เป็นอีกอีกชิ้นหนึ่งของ Hirono ที่แบบน่ารักงานสวยแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ ที่แพ็กเกจมาแบบแยกตัวอย่างเงี้ย
เอาตังค์ไปเลย
แน่นอนปะคือมันยิ่งดีกว่าการที่ Hirono ไปรวมกับ character อื่นๆในกล่องสุ่มใช่ไหมอันนี้แบบ ยากแน่เลย เต็มเลย เนี่ยแล้วก็คือเซตเนี้ยที่แบบมาในรอบนี้ใช่ป่ะคือแบบก็ถามพ่อค้าว่าเบิร์ตพี่ไปพลาดตรงไหนหรอเบิร์ตบอกพี่ไม่ใช่คนที่สงสัยที่สุดหรอกครับ <laughs> ร้านนะครับพ่อค้าสงสัยที่สุด เนี่ยค่ะก็คือ อุ๊ยพี่เมย์ออกไปแล้ว เพราะว่าเหมือนกันต่างกันที่สี
เอาอีกแล้วโอ้
ก็แต่ว่ามันไม่เหมือนกันไง มันมีคำว่าต่างกันที่สีก็คือมันไม่เหมือนกัน
เออเนี่ยเนี่ยน้องคนนี้เขาเข้าใจโลกแต่อายุยังน้อยนะคะน้องใบกะเพราเนี่ย <laughs> อันนี้มันเป็นแบบฮาโลวีนนะแค่สีอันเนี้ยแค่สีเลย แต่ว่าก็คือไม่มีแรงจะแบบเซ็งสองตัวนี้ไงเพราะว่าเซ็งอันอื่นไปละเอ้ยแต่อันเนี้ยเราพูดจากใจคนอยากสะสมจริงๆคือมันเป็นวิธีการสื่อสารระหว่างคนผลิตงานกับคนสะสมงานนะมันทำให้เรารู้ได้ว่าแบบเขาอยาก take care เราแบบไหนคือจริงๆแล้วมันก็คิดได้อีกแบบนึงนะว่าเฮ้ยอันเนี้ยก็คุณไม่ต้องจ่ายราคาที่โดนบวกไงอันนั้นเข้าใจทุกอย่างถ้าดิฉันทราบดิฉันจะไม่จ้างหิ้วแน่นอนค่ะพูดเลยดิฉันก็รอซื้อร้านปกติเพราะดิฉันเป็นคนไปเอาของช้ากว่าคนอื่นอยู่แล้วไม่รีบอยากเข้าใจกลไกไม่มีปัญหา นี่นะ
พี่เมย์ดูสองตัวนี้สิคะ
เอาอีกแล้วใบเตย <laughs> ใบเตยใบเตยกับใบกะเพรามึงคู่งูพิษ
หนูไม่พูดอะไรเลยหนูบอกว่ามันต่างกัน มันต่างกันก็คือต่างกัน
น้ำเสียงและหน้ามันเย้ยหยันน่ะ
ต่างกันที่อะไรคะ
ต่างกันไม่พูดดีกว่า
เฮ้ยที่พี่เล่ามาทั้งหมดอ่ะไม่เห็นใจพี่เลยเหรอวะทำไมทำไมทับถมมา
พี่เมย์สู้ๆค่ะ
เนี่ยค่ะเรื่องมันก็มีอยู่ประการฉนี้แต่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราก็ยังชอบ character Hirono อยู่เหมือนเดิมแล้วก็ยังจะสะสมอยู่ นี่คือทั้งหมดของ Hirono วันนี้นะคะแล้วก็อาจจะดูต่างออกไปแต่ว่านี่คือการทำประเด็นและสีหน้าให้เข้ากับ Hirono เด็กหม่น